โจรหรือตำรวจโอ้โจร ไอ้สัส เฮ้ย <laughs> ปืนมันลั่นพวก ใจเย็นใจเย็น เอ้ยออกไปก่อนนะครับไม่ใช่เซียน Game เอฟ พี เอส สักเท่าไหร่นะไม่ไม่ใช่เซียน ที่ก็พอจะเข้าใจระบบคร่าวๆของ Game นี้นะนี่เขาเรียกว่าหลอยนะครับ หลอย คือการที่มายิง ไอ้เหี้ยคนโง่อะ ไอ้ตัวนี้ตัว ไอ้เหี้ยคนโง่ เฮ้ยจะไม่ทำทำเหี้ยอะไรเลย ฮะ แต่ก็เล่นนะครับเพราะว่าเพื่อนเล่นกันนะครับ เอ้ยมายังไงตายโอ้ยโอ้ยลูกหมดโอ้สิบ นอนครับ เฮ้ยนี่ โอ้โห โคตรแม่นนะ เล่นเฮ้ย โอ้พวกเดียวกัน เล่นเรื่อยๆครับไม่เครียดครับอย่างเงี้ยแต่ก็ตายบ่อยก็ซีเรียสเหมือนกันครับ โอ้โหดูกูจะหลบยังไงแล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวโวยวายเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวแถวบ้านวาวนะ ต้องซุบซิบซุบซิบนะครับ เป็น Game ที่ไม่ค่อยถูกใจโจเลยฮะ การใช้ปืน บี ห้าหนึ่ง นะครับไม่รู้เรียกว่าปืนอะไรนะครับ ก็ต้อง เล็งมุมขวาบนนะครับก็คือให้เป้าเราอยู่มุมซ้ายล่างของศัตรูนะครับหลบหลบไม่มีที่หลบ แม่ง ไอ้เหี้ยแม่ง เออ อ้าว นี่ปืน บี สี่สี่ นะครับ ทดสอบความแม่นของมันกันโอ้โหนั่งยิงนะเนี่ย ยิงไม่โดนเออมันเห็นกูแล้ว นี่คือ เป็นปืนที่เราซื้อมาทีหลังนะครับ ก็ยังล้างท้ายอยู่ดีฮะ อ่ะไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นการที่ เรา ไอ้ตัวนี้จะโอ้ โอ้โหเหี้ย นะครับยืนยิงไม่ได้นั่งยิงไม่ได้นอนยิงครับ แป๊ม สุดยอดมาก โชคช่วยฮะ นะอย่าบอกว่าฝีมือเลยนะครับจังหวะมันดีนะ ไอตัวนี้สงสัยไม่อยู่นะครับไปกินข้าวไอตัวนี้ไม่ได้กินข้าวมันก็ตายได้ โอ้ยองยอง อะไรวะเนี่ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาใช่ป่าวะ พวกมันใช่ไหม อู้ โอ้โห เจ็บจี๊ด แต่บ้านเรียกหัวหมานะครับปืนนี้ ต้องสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะ นี่จริงละกูว่าที่ได้เล่น เอ้ย จบแมตช์ไปแล้วนะฮะสำหรับ กูล้างท้ายอีกแล้ว นี่ครับคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยจะเล่นครับเฮ้ย กูได้กล่อง <laughs> กูได้กล่อง <laughs> แต่กูไม่มีกุญแจ แม่ มันช้ำใจยิ่งนัก เอาไว้เจอคลิปหน้าเลยกันครับวันนี้ แบบเอาพอๆหอมปากหอมคอแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยวว่าจะมาแสดงความคืบหน้าให้ดูเลยกันว่า เล่นไปถึงไหนแล้วนะครับ เนื่องจากโหลดมาปีหนึ่งเต็มๆนะครับนี่ ให้ดูเลย สิบสามชั่วโมงนะครับ สัปดาห์นี้เล่นแค่สองชั่วโมงเอง นะไม่ได้เล่นเยอะ กล่องมีแต่ไม่มีตังค์นะครับ ก็จนนะ เอาไปเจอคลิปหน้าเลยกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ